อยู่ที่ความเคลื่อนไหวเรื่องของ 4 คำถามจากท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชานะฮะวันนี้เราจะมีทัศนะจากหลากหลายมิติเหลือเกินนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พยายามฮะติดต่อสายได้ยัง จะติดต่อสายไปยังท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาทวี เรื่องนี้มีสถานะที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน
ค่ะ
ท่านนายกบอกถามไปปรากฏว่านักการเมืองตอบมาท่านนายกไม่อยากถามนักการเมือง
ใช่ ท่านนายกอยากถามประชาชน
เพราะฉะนั้นสถานะนี้ต้องแยกแยะให้ชัดนะครับตอนนี้ร่วมรายการกับผมทางโทรศัพท์ครับคุณสุภสรรหนูสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลนาทวีจังหวัดสงขลานะครับสวัสดีครับท่านนายกสุภสรรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายกจะตอบคำถามผมในฐานะเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการหรือเป็นประชาชนก่อนนะ
ครับ ครับ ผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับ
ฮะ
ค่ะ
ตอบในฐานะนักการเมืองท้องถิ่น4 คำถามที่ท่านนายกมีมาเนี่ยควรมีถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ถูกต้องนะถูกต้องมันต้องถามประชาชนเนี่ยถูกแล้ว
ฮะ
ฮะ
ถ้าได้ผลออกมาแล้ว การเมืองก็ควรจะเดินตาม4คำถามที่ตั้งคำถามไว้ถูกไหมฮะ
คืออย่างนี้
ครับ
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย จริงๆแล้วท่านก็มีความตั้งใจที่จะมา ดูแลประเทศมาขับเคลื่อนมาบริหารตามที่ได้ให้สัญญาไว้ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
มาจนถึงบัดนี้3 ปี นะครับ3 ปีถามว่าท่านมีสิทธิ์ถามประชาชนไหม อันนี้ผมตอบได้เลยว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถามประชาชน
ค่ะ
แต่นัยยะในการถามเนี่ยถามเพื่ออะไรถามเพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรเนี่ยอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่การตั้งคำถามทั้ง4ข้อเนี่ยผมประมวลอย่างนี้นะ ประมวลว่า1นายกรัฐมนตรีนั้นต้องการรู้ความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนว่าในกระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมด ปัญหาที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด แนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ย ตามที่คสช.ได้ดำเนินการมาตามรัฐบาลได้ดำเนินการมาเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ประชาชนจะเป็นเขาเรียกว่า มีตัวชี้วัดอยู่แล้วแต่ประชาชนต้องเป็นคนตัดสิน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ประชาชนเป็นคนตัดสินเนี่ยประชาชนก็จะบอกท่านถามว่า ข้อที่หนึ่งว่าไงนะเรื่องว่าเลือกตั้งแล้วจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่
ธรรมาภิบาล ฮะ
เรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องนามธรรมตอบยาก
อืม
ประชาชนก็ตอบยากแต่ว่าความตั้งใจที่ถามผมคิดเอาเองนะนี่ความคิดส่วนตัวนะ
ค่ะ
ท่านอยากจะเห็นว่ารัฐบาลในอนาคตเนี่ย จะเป็นรัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ แล้วประโยชน์เนี่ยลงไปสู่พี่น้องประชาชนได้เต็ม 100% หรือเปล่า
ครับ
นั่นคือคำถามที่หนึ่ง
ค่ะ
คำถามที่สองว่าไง
หากไม่ได้
ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ตามที่ประชาชนคิดอ่ะ จะทำยังไง
ฮะ
ค่ะ
ถามว่าตรงนี้ให้ใครตอบอ่ะ
อ่ะ
ประชาชนก็จะตอบไม่ได้นะถ้าไม่ได้อย่างที่ประชาชนคิดก็ให้ท่านประยุทธ์อยู่ต่อหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยคำตอบเหล่านี้ก็จะมีมาถูกไหมครับ
เออ อืมอืมๆๆ
ค่ะ
ถูกไหมครับมันจะมีมาแต่ถามว่าตรงนี้แหละครับเป็นนัยยะในการถาม
ๆฮะ
อืม
ถ้าผมมองก็คือถามเพื่อที่จะเอาไปใช้ เป็นเหตุเป็นผล ในหลายๆอย่างที่จะตามมาถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตรงนี้จะให้ทำไงถามว่าประชาชนจะตอบว่าไง
อืม
คำถามที่จะออกคำตอบที่จะออกมาแล้วผ่านอะไรครับ ผ่านศูนย์ดำรงธรรมผ่านกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ผมเชื่อว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยนะครับ ที่เป็นไปในทางบวกที่ทาง ท่านนายก ได้ถามไปเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ
ยังไงคะ
ค่อนข้างสูงหมายถึงว่า ก็ต้องเป็นไปตามนัยยะที่นายกรัฐมนตรีถาม ผมเชื่อนะ ว่าคำถามเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เอาละผมว่าไม่ต่ำกว่า 80% บอกว่า ยังไม่ควรเลือกตั้ง นัก
ค่ะ
อืมๆ
การเมืองที่อะไรทั้งหลาย เนี่ยนะ ยังไม่ควรมียังไม่ถึงเวลาให้นายกตู่อยู่ต่อก็เหมือนโซเชียลอะไรทั้งหลายที่ทำกันอยู่ในขณะนี้ อันนี้เป็นความเชื่อของผมว่าสิ่งเหล่านี้จะออกมาอย่างนี้
อ๋อฮะ
ค่ะ
นะครับจะออกมาอย่างนี้เพราะนั้นผม
เหมือนจะเป็นคำตอบที่ท่านนายกก็อยากจะได้เหมือนกัน
จริงๆแล้วท่านก็ อาจจะไม่ตั้งธงไปนะว่าจะให้ได้บวกกับท่าน
ค่ะ
แต่ว่าตามที่ประเมินแล้วในสิ่งที่ท่านถามออกไปเนี่ย เป็นบวกกับท่านแน่นอน ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในขณะนี้
ครับ
ว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแล้วประเทศชาติเราจะเดินไปได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมาเป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบในตัวนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบว่าเอาละ3 ปีเนี่ยแสดงว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคสช.เนี่ย
อืม
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
ยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ยังไม่สามารถที่จะทำให้ระบบธรรมาภิบาลในทางการเมืองมันจะเกิดขึ้นได้เพราะยังปฏิรูปไม่เสร็จ
ครับ
สองเนี่ยระบบธรรมาภิบาลเนี่ยที่ถามหาเนี่ยถามว่าขณะนี้มีธรรมาภิบาลไหม ถ้าโดยภาพรวมก็อาจจะมองว่ามีธรรมาภิบาลแต่ถ้าโดยหลักจริงๆนะผมยังเชื่อว่าธรรมาภิบาลเนี่ยเกิดจากความพยายามของรัฐบาลที่จะให้ทุกหน่วยงานทุกส่วนทุกภาคส่วนจะเป็นประชารัฐก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดธรรมาภิบาล แต่ยังไม่บรรลุนะ
ค่ะ
ยังไม่บรรลุยังไม่สามารถที่จะทลายกำแพงออกไปได้เราก็ได้ยินข่าวเรื่องทุจริตเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเยอะแยะ นายกรัฐมนตรีผมเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรี
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ฐานะอาจจะไม่เท่ากันแต่เนื้องานจริงๆก็คือผมเนี่ยบริหารภายในเขต พื้นที่ของผมถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
ทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเพื่อความสำเร็จเพื่ออะไรทั้งหลายเนี่ย นายกรัฐมนตรีบริหารทั้งประเทศยิ่งหนักกว่าพวกเราไม่รู้กี่เท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเห็นใจนะ อันนี้ผมไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ฟังทั้งหลายได้มองว่า ตอนนี้เนี่ยท่านประยุทธ์เนี่ยต้องให้กำลังใจท่านนะแต่ว่าโดยหน้าที่ครับ
อืมฟังการวิเคราะห์
โดยหน้าที่ที่ท่านรับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
นะครับจะปฏิเสธไม่ได้ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า
ฟังค่ะ
เวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดการกดดันมากเนี่ยผมกลัวมันจะออกข้างนะ
แปลว่าอะไรฮะ
ยังไงคะออกข้าง
เอาก็เกิดพรรคการเมืองก็ดีอะไรก็ดีกดดันกันมากจนเกินไปเนี่ย
อืม
อาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่คาดหวังก็ได้อันนี้ผมสันนิษฐานเอา
เออ ฮะ
หมายความว่ามันไม่เป็นไปตามทางที่กำลังจะเดินไป
ถูกต้อง เพราะมันเดินหน้าและพะวงหลังไง
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าพรรคการเมืองทั้งหลายก็ไม่เห็นด้วยในแนวทางนี้
ค่ะ
โดยส่วนตัวจริงๆแล้วผมเองเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วย 100% หรือไม่เห็นด้วย 100% แต่หมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นการตั้งคำถามที่จะให้ได้คำตอบว่าตกลงประชาชนจะเอาอยัางไง
ครับ
ฟังดูการวิเคราะห์คำถามของท่านนายกจากทางนายกเทศมนตรีสุภสรรเนี่ยมองเหมือนคนอื่นไหมคะว่าท่านนายกประยุทธ์ลังเลหรือว่าท่านอยากจะอยู่ต่อ
นะครับ ผมมีความมั่นใจนะ
ค่ะ
ว่า ถ้า ผมเป็นท่านประยุทธ์นะณวันนี้เนี่ย ผมก็ไม่อยากจะก้าวลงนะ
เพราะอะไรคะ
เพราะทุกอย่างมันยังไม่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จอย่างเดียวคือความสงบเพราะมีม.44 เพราะมีกำลังเพราะมีอะไรอยู่ อย่างอื่นเนี่ยยังต้องทำต่อนะครับเช่นการ
อืม
ค่ะ
ปฏิรูปในหลายๆเรื่อง
ครับ
การปฏิรูปบางอย่างเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปอย่างสมบูรณ์นะ มันเป็นเพียงเริ่มต้นนะ
ค่ะ
อืมครับ
เริ่มต้นเช่นว่าใช้ม.44 กับเรื่องนั้นเรื่องนี้กระทรวงศึกษาโน่นนี่นั่นนี่เป็นเรื่องเริ่มต้นทั้งนั้นเลย ผมอยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่า ต้องให้เวลาแต่เวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมากไปแล้วยัง
ครับ
ถ้าเราตอบถึงวาระเทอมของการเมืองปกติการเมืองปกติก็4 ปีนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เวลาท่านสักเทอมหนึ่งจะได้ไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปตามรถแมพก็ได้นะคะ
เพื่อให้เขาพิสูจน์ตัวเอง
เป็นไปตามรถแมพก็ 4ปีพอดี
เพื่อให้พิสูจน์ตัวเอง ถูกเพื่อให้พิสูจน์ตัวเองไง แต่เมื่อถึงจุดนั้นถ้าความสำเร็จมันไม่มีอะไรมันไม่เกิด
ครับ
ผมเชื่อว่า ท่านประยุทธ์ก็ ต้องคิดหนักแหละครับ
อืมครับ
ไม่รู้จะเดินลงอย่างสง่างามหรือ จะเดินลงแบบไหนก็ยังบอกไม่ได้
ครับครับครับขอบพระคุณคุณสุภสารนะฮะสำหรับเวลามาร่วมรายการทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านสุภสารหนูสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลนาทวีที่สงขลา สนับสนุน
เสียดายเนาะเวลามีน้อย
เวลามีน้อยมาก
จริงๆอยากจะถามท่านต่อเยอะเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปตอบทีหลังแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอื่นกันต่อค่ะ
ครับ